เผอเลยฟังว่าผมพูดให้ฟังว่านะครับไม่มีการอะไรอย่างไงสิ้นเมื่อวานนี้ผมไปส่งเบบี้อินลูกผมนะไปส่งลูกผมนะลูกผมหลาเข้าบ้านแล้วแล้วยิ่งกลับขึ้นมาอีกมาก่อนนะพ่อภาพนี้ทําไมมา,มาเอามาฉายให้คนดูหน่อยภาพนี้คือเพราะาฉายคนเมืองแนี่คอย่อติดใจยังหรอกลูกเอาคอยไปรับลูกไม่ได้ใจ อยากเอาไปลงก็ไปลวมเาเป็นกล้องวงจรบ้านคุณแต่ก็วงจรอ่ะมันมาจากอะไรมาจากเจ้าของบ้านเปิดด้วยคนเดียวถ้าจะหลุดออกมาอ่ะหลุดออกแล้วเจ้าของบ้านไม่มีคนอื่นหรอกไม่มีใครเป็นผู้อยู่อาศัยลูกน้องหรือว่าพนักงานในบ้านอ่ะไม่มีใครกล้าไปเอาลกอลกอ้องวงจรเจ้าหนายมาโพสหรอกนอกจากเจ้าหนายจะสส่ใหโ้โพสถูกไหมเจ้าหนาย่เอาเธอเปลีางงา่ยนทั้งง้าที่้านเจ้าหน้าย่เธอเราเธอบอกว่าฉันไปแอบเอากล้องวงจรบ้านเจ้าหนายมาโพสลงโซเชียลมันจริงหรือไม่ น้อกแต่ว right, so ่าเจ้านายโหลดออกมาจากอนั้นแล้วแล้วก็เจ้านายก็สั่งให้ลูกน้องโพสต์ซึ่งต้องการอะไรก่อนที่จะโพสต์โพสต์ไปอย่างนั้นไม่มีใครว่าใครบอได้ว่าใครกับบอได้ไปโพสต์บอกว่าเพื่ออะไกีดกันบอกกีดกันแต่สิ่งที่ทําไม่ถูกต้องการที่คุณเอาเก้าวงจรแล้วตอนฉันไปรับไปส่งลูกนี่ฉันไปบ้านละบุคคล่าสุดฉันกับบอไดไปถ่ายคลิปบ้านเธอล่งโซเชียลเลยฉันไปถ่ายตอนที่ฉันออกไปแล้วกับลูกฉันเพราะแล้วสิ่งที่ทํา ลองคิดดูแล้วมาว่ามันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องคุณเอาภาพก้าววงจรฉันไปนรับลูกแล้วคุณเอามาเผยแพร่ต่อสู่สาธารณชนถ้าคุณคิดว่าคุณทาถูกต้องคุณทาต่อไปนะครับแม้กระทั่งป้าที่เขาเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กอันนี้ก็ดีส่วนดีก็ดีแต่เขาบล็อกเราอืเราก็อุตส่าห์บอกว่าเจ้าก,ก็เคยม,มีปัญหาอย่างกัน,กนเดอ้อป้าจอเออป้าจอกับผมนี่ไม่มีหมผมบอกเลยว่าผมไม่มีปัญหาอะไรกับเขาแต่ว่าทําไมเขาถึงบล็อกผมผมไม่รู้ S <S <an> <S เขาบอกว่ากับไปที่ทติดต่อผ่านปราเอนงไม่เป็นไรอืมไม่เป็นไรเพราะว่าฉันไม่ได้โฟกัสที่ตัวป้าจออยู่แล้วลูกฉันเท่านั้นที่เป็นหลักใช่ไหมละ่ะแล้วพอตัวเองทําเอาเอาล้อมูลจะเป็นรงแล้วแล้วเขาคอมเมนต์ด่ามันก็ว่ามันก็ช่วยอะไรไม่นนะเพราะคุณทําหาเรื่องให้คนตัวคุณเองเจ้าหาเรื่องตัวเจ้าเองเออคอยว่าได้ว่าคอยว่าเอยอยากคุยเื่จอาแต่ว่าคอยไม่รู้ยังคอยต้องซื้อสานเจ้าสีสร้างเจ้าสิสร้างคอยแห้งไปอะไรกันเรยวแต่แต่ว่าต้องแยกแยะว่าระหว่างร้างกับ ติดต่อลูกกับพ่อเขาต้องติดต่อกันให้ได้นะครับไม่เคยกีดกันไม่เคยกีดกันลองพิจารณาดูสิผมสิ่งผมเล่านะครับไม่มีใครกีดกันใครนะผมย้ำว่าไม่มีใครกีดกันใครแต่ลองฟังดูว่าติดต่อไม่ได้โทรไปก็ไม่มีเบอร์โทรศัพท์โทรไปก็ไม่มีโทรไปก็ปกปกอ่ามีเบอ,อ,อร์ทีเนี้ยพอป้าแอนที่ผมติดต่อประจําเนี่ยเออเหมือน เหมือน ans, แม่โนูดว่าอันนี้นนนนนใช่ไหมเขาก็เลยเอ,อาน่ะแหละอาจจะเป็นจากพูดเม็นโนดด้วยแหละมั้งที่ว่าแม่โนบุปปาถ้าถันฉันมีลูกอย่างนี้นใช่ไหมเขาก็เลยตอบเดี๋ยวกล้องวงจรนั่นแหละเขาเรียกว่ากล้องวงจรนี่คุณคิดดีแล้วใช่ไหมทุกคนมาเฝึกแค่ว่ามันมันมัน,ม,น,ม,นมันบ่งบอกถึงความปึกแม่ที่ที่คุณไปแบบเหมือนเอากล้องจากอะไรมัน<ส>มันบ่ง<ส>บอกถึงความปึกมันเหมือนปึกซ้ำปึกซ้อนปึกซ้ำซากอะไรเงี้ยมันเป็นปึกมันเป็นปึกอะไรชั้นแม่ คนเรามีปกเดียวใช่ไหมแต่อันนี้อาจจะเป็นปรึกปรึกปๆึกปรกปกปกอะไรเงี้ยคืออยากเอาชนะเราอ่ะให้มันสลาดกว่านั้นหน่อยให้มันดูดีกว่านั้นสร้างภาพให้เป็นแถมยังทาให้ตัวเองติดลบอันนี้ขอโทษด้วยนะว่าต้องการจุดประสงค์อะไรถึงเอาฉันกับลูกฉันไปโพสลงโซเชียลมีเดียซึ่งคุณไม่ได้อนุญาตเลยแต่ผมไม่ว่าอะไรนะผมไม่ตำหนิแต่ให้สังคมดูเองอให้ฟังเอาเองอืม คือเป็นต่ญญาแยแย่แค่ไปรับลูกแท้ๆเจอปิดเ,เรื่องเป็นเล่าเมื่อวานนี้ไม่มีดราม,ม่าอะไรเลยหมู่บ้านนี้ทุกคนแฮปปีทุกคนดีใจเมืออว่านในตาตัวเกี่ยวว่าพอมาพอมาเจอพอ่อมากินข้าวบอบเค้กไม่มีดราม,มา่าไม่มีดราม,ม่าดราหมอกอะไรแต่ไม่มีดราม,ม่าเพราะอะไรเพราะคุณเอากล้องจ่อมาฉายคุณโดนประเทศไทยได่าทั้งประเทศแล้วคุณถามว่าคิดว่าคุณบอกว่าฉันหายเรื่องคุณหมูหยุดอยู่การทำแบบนี้ใครฟังถ,ถ้าเขามีความรู้มีการศึกษาฟังเ็าจะเข้าใจมีแต่พวกที่บอกว่า ปิดหูปิดตาฟังเขาหน่ะถึงจะไม่รับฟัง,อ,งอืมนอกจากจะคุณจะปิดหูปิดตาแม่คุณจะไม่รับฟังสิ่งที่พันพูดแต่ผมจะบอกว่าผมไม่ได้หมายถึงว่าใครดีไม่ดีแต่ผมพูดว่าเหตุการณ์เป็นแบบนี้เออแล้วเอากล้องวงจรมาโพสหน่อยต้องการบอกคนหรอว่าฉันไม่เคยขีดกันเหมือนที่พ่อเขาสื่อสารออกไปนะบอกฉันบอกตอบขอค้ามฉันทั่วไปกับบันไดติดต่อไปให้ฉันติดต่อผ่านสารภูมิหรอ ไปเคาะบ้านการที่จะไปเาบ้านคนฉันต้องมีการบุ๊กิ้งว่าจะเข้าไปนะจะต้องนี่นะจะให้ฉันไปกดกิง่งมารับลูกจะเอาไม่ได้บอกสมัยโควดล็อกหน้าผมไม่ได้บอกล็วหน้าเขาก็จะมาป้า้ผมอีกถูกไหม <ละ S 1> คือฉันไม่ได้พูดมาอะไพวกเธอเลยพวกเธอจะมีความสุขพวกเธอจะบ้างมีสิสุขฉันยินดีด้วยเพราะลูกฉันอยู่ยกับเธอแต่เวลาฉันเจอลูกนะตั้งสติหน่อยเจ้าสร้างขวัญเรื่องอย่างนี้เจ้าก็สร้างไปแต่ว่าพ่อมีลูกด้วยวางลงวางเรื่องการสร้างลงก่อนเรื่องลูกต่างหาก แต่อันนี้มันแยกไม่ออกระหว่างลูกกับการสั่งการมันเลยเอาาผสมาก,กาันคนที่รับผลน,นี้ก็คือใครก็คือลูกแมนบอสคือคัอนว่าลูกลูกนี่แยกออกสิเจ้าสร้างไข่สร้างไข่คือจังอ่าไอ่าลิสอ่าสร้างไข่คือจังทองคําอ้ำสร้าง,งค,คือจังทองค้ำก็ยังอันนั้นแหละยันได้ของนานเลยนะเป็นกวอนเป็นก่อนคอ,อยกับพระรามพ่ออาเขยพระเดชชนใจอยู่แล้วเพราะว่ามุ่งจะบริบูรณ์ต่อชีวิตคอยอยู่แล้วแต่ประโยชน์คอยคือลูกคอย ผลที่จะเกิดมีเขารู้สึกมีผลตอบรับคือลูกกับพ่อเท่านั้นพวกคุณจะเป็นอะไรของพวกคุณไม่ใช่เรื่องของกันนะครับอันนี้พูดให้ฟังเพราะอะไรไม่เคยพูดในเรื่องนี้ผมไม่เคยพูดเรื่องนี้นะว่าเขาบล็อกผมกันหมดผมไม่เคยพูดนะแต่ทําไมผมถึงพูดเพราะว่าอะไรเมื่อวานนี้เราคลิปกล้องเอาคลิปกล้องเอาคลิปกล้องวงจรมาเปิดเมื่อเช้าสิแล้วครอบครัวเขาเขากัาแชร์ฟังกันว่าไหนล่ะ มึงบอกว่ากูปิดกูกิจกรรม,มึงหรือวกูก็จะโพส,สขายขำตัวเองค่ะอา่านแรกโพสขายขำเตียงก่อนนะครับคุณต้องตั้งสติก่อนไม่งั้นพวก,กคุณจะเป็นบ้ากันจริงหมดทุกทัก้งบ้านจะบอกได้เลยจริงๆถ้าคุณเป็นอย่างงี้คุณจะบ้าจริงแน่นะคุณจะเป็นบ้าแบบทั้งคณะเลยคุณจะไม่มีสติสตางในการใช้ชีวิตเลยแล้วคุณจะเอาแต่ความโกรธนำความแค้นนำคุณเอาแต่ความที่มันไม่ใช่มีความสุขนำทุกอย่างเพราะตอนนี้สันกับคุณไม่มีอะไรโกรธกันแล้วนะไม่มีอะไรปัญหาต่อกันแล้วนะเออ แต่สิ่งะที่ปัญหาคือเรื่องลูกเรื่องเต้าแล้ววันนี้เราไม่ได้พูดถึงอะไรแต่เพราะว่าเหตุการณ์มันเอาก้อจอเปิดจึงต้องพูดวันนี้เอาเรื่องบล็อกกับไม่บอกกันฟ้าติเอาก็ต้องบอกสิเดีวยวหาว่าฉันใส่ร้ายอีกพวกเธอบล็อกฉันจะดูไหมล่ะฉันมีหลักฐานทุกอย่างที่ฉันพูดออกมามันมีหลักฐานมีเป็นทุกอย่างที่มันพูดมันต้องมีความจริงถึงจะกล้าพูดในเมื่อถ้าเราพูดไปแล้วมันไม่ใช่จริงมันก็จะโดนคนยำยำแบบยำเลยละ่ะอืม นะครับส่วนเรื่องที่ทางทางยโยชุตวนอน,อน,นให้เรื่องกฎหมายเป็นคนจัดการศาลถ้าจัดการผมไม่พูดอีกแล้วให้ใหา้ศ่าลจัดการใครอยากอยู่ก็อ,อยู่ไปแต่ถึงเวลาศาลท่านก็จะสั่งบายเซโลงังส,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 สยนละอะไรเงี่ยความที่วความจริงถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ได้บล็อกคุณเปิดเผยภาษีแต่อันนี้คุณบล็อกฉันแคะไปหมดแล้วคุณโสงความหมายจะมาอะไรนั้นนี่นู่นถ้าฉันไม่ติดต่อผ่านป้าเขาจะติดต่อผ่านใครเพราะแม่เขาไปทำงานแต่คนที่เรียกประจำบล็อกฉันจะให้ฉันทําอย่างไรกับเรื่องนี้ จะให้กระผมทำอย่างไรกับเรื่องนี้มีหนำซ้ำไปแชร์คลิปวิดีโอที่กล้องวงจรเป็นสิทธิส่วนบุคคลตามกฎหมายและเห็นรถของเราที่เราไปจอดปุ๊บมีคำพูดคำอะไรต่อให้อามาสิบกล้องวงจรก็ฉันก็ไม่ย่านเห็นคนอย่างฉันต่อมาอยากกล้องวงจรบางทีมันก็ตลกเนาะบางทีมันก็ตลกมันตลกอยู่ไม่ใช่ไม่ใช่บางทีหรอกมันตลกทุกทีไม่เคย กีดกันก,ก็ไม่ได้อบอกข่อยว่าจะบอกว่าจะกีดกันอย่างนี้แต่ข่อยแค่บอกว่าเจาบอกข่อยเจ้บอ่าอ้างข้ามข่อยแถมพี่เลี้ยงขง็ติดต่ออ,อะไรเพื่อนว่าช่องทางเพื่อนมีปัญหาเขาเพื่นอนเขาโทพส์เพื่อนมาไะไรอันนี้ทุกคนมีปัญหาหมดเลยติดต่อไม่ได้มีปัญหาเมื่อห้ฉันโทรไปทางสารพุทหนาบ้านดีกันเจ้าที่จ้าจะไปรับลูกสิบ่มมันก็ไม่ใช่มันก็ตดิดตออ่อผ่านพี่เลี้ยงแม้กระทั่งแม้กระทั่ง พ่อครัวประจำบ,บ้านคุณก็ยังคอมเมนต์ด่าฉันอยู่ฉันก็ไม่ว่าอะไรฉันก็ไม่ถือโทกดดันเพราะาลูกฉันอยู่ตรงนั้นถ้าคนฟังแล้วมีสติฟังแล้วคิดตามว่าอันนี้ไม่ใช่เรื่องเกิดกรารใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่เรื่องแบบกวนแบบพระบาทฟาดพระโอษฐใช่ไหมคือมันเป็นเรื่องปกติของคนทํากันใช่ไหมถูกไหมเขาโทรมาขอความร่วมมืออะไรผมทําให้หมดทุกอย่างนั่นน,น,นี่นู่นนู่นนี่นั่นขอเงินค่าถอดค่าเท่มไหร่เาเนี่ยนะผมไม่เคยมีปัญหาอะไรผมไม่เคยว่าผมไม่จ่ายก็จ่ายตามตลอดเพรว่าทำไม ถึงเอาเรื่องนี้มาเป็นมาเป็น,ปนแบบว่ามาเป็นข้อเมยเป็นอะไรนี่ใครรู้จิน้องนี่แหละนี่แหละคือส่เหตุจากกล้องวงจรที่เอามาโพสต์นี่คือฟีดแบ็กจากกล้องวงจรช่าเล่ตามจริงไม่เคยพูดนะว่าเขาบล็อกหรือเขาอะไรผมผมไม่เคยจะพูดแต่ทาไมผมถึงพูดหนึ่งเพราะมมีประเด็นไงเอา้าเพื่อนเวนแลนโกหกนีดว่าเนี่ยผมก็ไปรับลูกยากก็นี่แหละมาจะให้พูดแล้วพอมันมีคลิปนี้ฉันก็ต้องพูด ใคบอกบล็อกดิเอาใคยบอกบอกผมเคยพูดไปว่าพวกเขาบล็อกผมผมเคยพูดไปไม่เคยพูดไม่เคยพูดมีแต่ว่าพูดเรื่องตัวเองครับอ่าเรื่องที่เรื่องทางก็าพูดไปตามฉกไปแล้วแต่ว่าถ้าพูดเรื่องว่าบล็อกอะไรไม่เคยพูดแต่วันนี้คุณจะได้เห็นของจริงนี่แหละคือของจริงถ้าอยากรู้อยู่นี้หมดอยู่เนี้หมดทางข้อความที่เขาเรียงความมาว่าให้เราไปโทรผ่านพี่เลียงตลกพี่เลียงเป็นใครแต่ว่าเราดีอยู่ดิอันเปลียนเราดีขอยหงองเราดี เราต้องไขมวัวแล้วเราแยกแยกออกระวางผู้ใหญ่พีดกันครับเด็กหน่อยเราก็สิถ้ามีเด็กมากเราก็สิ่งแยกแต่ถ้เาเกิดผู้ใหญ่เราสุดที่ดกันไปตอนเด็กหน่อยต้องได้ความปกติว่าเดี๋ยวเอาความอาคาติมานาถ้าอาคาติีตนำคุณจะเป็นบ้าจ,จริงนะนะคุณคุณจะเป็นแบบสีมาพัวต้อนรับคุณเลยเ,ลยเพราะคุณมีแต่วความโกรธความแค้นครอบงำในสมองคุณตลอดวเวลาอันนี้จะบอกก่อนครับใครน,นี่เห็นใครไปปางสิใครไปน้นใจนดีตลอดไม่เคยคิดแค้นอาฆาตใคร แต่ทําตามถูกต้องแค่นั้นนะครับซึ่งวันนี้ก็บอกเลยว่าหน้าผมหล่อขนาดนี้ทําไมผมถึงดูดีผมหามารักผมหามารักตเตรียงในช่วงเดือนนี้ปีนี้เพราะว่าอะไระเราพัฒนาตัวเองเนาะเราเป็นดาราแล้วก็เป็นเราก็เป็นอ๋อลูกพญานาหมื่นนะครับซึ่งเราก็ต้องดูแลตัวเองอยู่แล้วนี่เลยดานิคแอมพูใครเคยใช้ก็จะรู้ว่าดานิคเขาใช้ดีนะครับใครอยากซับพอร์ตจิตใจผู้ยอดยีในวันนี้เตรียมตัวกดตะกร้า เคอยอ,อยากซับพอตจิตใจเพื่อนเต็มทุกคถามว่ามาขายพอมไหมมาขายจริงอืมาขายจริงมาขายของแต่ขอพูดเรื่องนี้ก่อนทําไมต้องดูดีขนาดนี้เอาเธอพี่เชนเตอร์แอมแด,านนดม่านิีกเดียสิไม่เห็นพึ่งมึงปากโป๊ะโป๊ะขึ้นจังอัางานอันนี้ว่าอะไรได้พี่น้องเห็นบอกอันนี้ไม่ได้เป็นศัลยกรรมอะไรใช้แต่หน้าเป็นคนทําออกมาหมดแต่พื้นฐานของหน้าเบ้าหน้าต้องดีก่อนขันเบ้าหน้าไม่ดีมันแต่งขึ้นมามันก็ไม่ได้แต่บางเออพื้นฐานเราพ่อแม่เราให้มาดีอยู่ ปากเขาไม่ได้เสียด่างเขาไม่ได้เสริมวันนี้นะครับขออนุญาตใครใครมีปัญหาเรื่องเอางี้ใครมีปัญหาเรื่องผิวหน้าก่อ,อนขอจีใครไปทนหลักการรับเถอผู้จ้าอยากให้กระต่าใส่ขบอมกดตาก้าให้ใข่มมอน์อรี่กบอยเฟมด้วยแบรนด์แบรนด์นด้านอย่างนีน้คือซัพพอร์ตไวมมาแต่ต้นตั้งแต่ต้นต้นตั้งแต่ตอนือแบรนด์นี้คือเอาเองินมาให้ตั้งตัวเลยนะครับแต่วันนี้เรามีชื่อเสียงเราก็ต้องมากดตกาก้าด้วยช่วยกันนะครับ อ่ะหนึ่งกล่องอย่างนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดใครหน้าดำ